สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่ สิบเอ็ด นะคะ เรื่องเครื่องหมายอัศเจรีย์ อ่า มีใครรู้จักเครื่องหมายอัศเจรีย์บ้าง งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักเครื่องหมายอัศเจรีย์พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนได้เห็นนักเรียนก็จะร้องอ๋อ ทันทีนะ เครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้เขียนไว้ข้างหลังคำหรือกลุ่มคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ เช่น ดีใจ เสียใจ ตกใจ รับรู้ ประหลาดใจ หรือพอใจ หรืออื่นๆ นะคะ มาดูกัน เครื่องหมายเป็นอย่างไร นี่คือเครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายที่มีขีดยาวๆ แล้วก็มีจุดอยู่ด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่คือเครื่องหมายอัศเจรีย์ หรือเราอาจจะรู้จักกันใน ชื่อว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง เรามาดูกันว่าเราจะใช้เครื่องหมายนี้เมื่อไหร่นะคะ หนึ่ง เราจะใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์เนี่ยไว้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคที่เป็นคำอุทาน เพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้น เช่น โอ๊ย เจ็บจังเลย ฮ่า โล่งอกไปที หรือโถ น่าสงสารจัง อย่างนี้ อ่า เห็นไหมคะ ใช้ไว้เขียนหลังคำที่เราไว้แสดงความรู้สึกหรือแสดงอารมณ์ที่เกิดขึ้นให้รู้สึกชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเงี้ย อย่างคำแรกคำว่า โอ๊ย เจ็บจังเลยเนี่ย เอ๊ะ จะโอ๊ยเท่าไหร่ดีนะ โอ๊ย นิดๆ หรือโอ๊ย เยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ย เวลามีเครื่องหมายอัศเจรีย์เข้าไปแล้วเนี่ย จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกหรืออารมณ์ที่ ผู้เขียนต้องการแสดงออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มาดูต่อไปกัน นอกจากจะ เอาไว้แสดงอารมณ์แล้วเนี่ย ยังเขียนไว้หลังข้อความที่ต้องการให้ผู้อ่านสังเกตและระมัดระวัง หรือมักจะเป็นข้อความที่เอาไว้เตือนใจไว้ ไว้ตักเตือนไว้เตือนนะคะ เช่น ระวังคนข้ามถนน อันนี้เตือนใครเอ่ย เตือนคนขับรถใช่ไหมคะ เวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ย ก็ต้องมีน้ำใจระมัดระวังกันนะคะ หรืออันตราย เห็นไหมคะ อันตรายแล้วก็ใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์ไว้ ก็เอาไว้เตือนสำหรับอาจจะเป็นพื้นที่อันตรายหรืออันตราย พื้นลื่น อันตราย ระวังรถ ระวังสัตว์ อะไรแบบนี้นะคะ ระวังไฟฟ้าแรงสูง ระวังไฟฟ้าดูด แบบนี้ ไว้เตือนนะคะ ไว้เตือนให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น หรือหยุด หยุดเดิน หยุดวิ่ง หยุดรถ อะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเราเห็นเครื่องหมายนี้เนี่ย เอ่อ ก็จะเห็นข้อความเหล่านี้ได้ชัดยิ่งขึ้น คือให้เราเข้าใจไว้เลยว่า เอ๊ะ ผู้เขียนเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยสังเกตนะคะ และระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และสามนะคะ ใช้เขียนหลังคำที่เลียนแบบเสียงธรรมชาติ เพื่อให้ผู้อ่านทำเสียงได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆ เมื่อเมื่อไม่สามารถจะเขียนให้ถูกต้องเป็นตัวหนังสือได้ เช่น โครม โครม และตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีย์ เอ๊ะ นักเรียนลองคิดสิว่าเสียงโครมเนี่ย มันจะมาจากเสียงอะไรบ้าง อาจจะเสียง เอ่อ เดินชนโต๊ะดังโครม ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเดินชนโต๊ะจริงๆเนี่ยมันดังโครมจริงไหม เออ มันอาจจะไม่ดังโครม อาจจะดังกึกกัก อาจจะดังตึงตังอะไร หรือ อืม มีเสียงเยอะแยะเลย เพราะว่าหูเราได้ยินใช่ไหมคะ แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเขียน เขียนเสียงที่เราได้ยินเหล่านี้เนี่ยออกมาเป็นตัวหนังสือได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้คำเครื่องหมายอัศเจรีย์เนี่ยเขียนไว้ด้านหลังคำที่เราต้องการเลียนแบบเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเสียง ว่าปัง อ่ะปัง เวลา นักเรียนอ่านคำว่าปังนักเรียนนึกถึงเสียงอะไร อาจจะเป็นเสียงปืนใช่ไหมคะ หรือเสียงปาของ หรือเสียงปิดประตูดังปัง ก็ได้ เห็นไหมเอ่ย ดังนั้นเนี่ย คำว่าปัง เราเราไม่รู้เลยว่า เอ่อมันออกเสียง มัน มันคือเสียงอะไร นอกจากจะมีคำต่อมาว่าเสียงปิดประตูดังปัง อ๋อ เราก็จะเข้าใจไปตามบริบทหรือตามเหตุการณ์ของเรื่องนั้นๆ คำว่าปังคำเดียวเนี่ย เสียงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เช่น ยิงปืนดังปัง แบบนี้มันก็ไม่เหมือนกับเสียงปิดประตูใช่ไหมคะ แต่เขียนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยให้เราสังเกตดู สังเกตนะคะ นักเรียนจะต้อง ในเมื่อนักเรียนรู้จักคำนี้แล้วเนี่ย นักเรียนจะได้ จินตนาการได้ถูกต้องและชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หรือเสียงว่าเปรี้ยง อ่ะ เปรี้ยงเนี่ยอาจจะเป็นเสียงอะไรก็ได้ เสียงปืนดังเปรี้ยงก็ได้ใช่ไหมคะ หรือเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้า คำรามอะไรก็ว่าไป ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้จินตนาการได้ถูกต้องกับเหตุการณ์นั้นที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการจะสื่อสารให้เรา รู้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาอ่านกันบ้างนะแล้วอ่านอย่างไรล่ะคำที่มีอัศเจรีย์นะคะ มาดูกันคำที่มีอัศเจรีย์เครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์เรียกว่าอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะ อุ๊ย ไก่ตกใจ โอ้โห น้ำแข็งกด อื้อฮือ หวานอร่อยดี โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบกอย่าแย่ง โอ้โห เงินตั้งพันแน่ ของใครนะ ดูนั่น ดูนั่น กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น ระวัง พื้นลื่น อ่า เห็นไหมคะ เวลาเราอ่านเนี่ย เราจะเน้นเสียงลงไป เพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์นั้นๆ เพื่อให้เข้ากับคำพูดที่เราคิดว่า เอ๊ะ ณ สถานการณ์นั้น ณ เหตุการณ์นั้นๆ เขาน่าจะพูดแบบนี้นะ อย่างเงี้ย เน้นคำนั้นขึ้นลงไปนะคะ แล้วมีใครจำได้ไหมเอ่ย คำที่คุณครูอ่านหรือที่พวกเราอ่านมาเมื่อกี้เนี่ย อยู่ใน ในหนังสือใช่ไหมคะ อยู่ในหนังสือภาษาพาทีของเรานั่นเอง อาจจะอยู่ในบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม มีมาตลอดเลย ดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้เข้าใจแล้วว่า เอ๊ะ เครื่องหมายนี้เนี่ยมีไว้ทำไมนะคะ ในเมื่อเราเข้าใจกันแล้วเรามาทำการบ้านกันดีกว่า การบ้านของเราวันนี้นะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนคัดลายมือคำที่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุดนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ และอย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อย สอง ให้นักเรียนอัดวิดีโออ่านคำที่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ที่คุณครูอ่านไปเมื่อกี้ และพวกเราอ่านไปพร้อมๆกันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละ นักเรียนฝึกอ่านมาอ่านให้เก่งอ่านให้คล่อง แล้วก็อัดวิดีโอมาให้คุณครูดูว่า เอ๊ะ นักเรียนอ่านเป็นไหมนะ สาม ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ย เราก็จะทำแบบฝึกทักษะได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็กลับมาดูวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิดีโอนี้เราสามารถกลับมาดูได้เรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องดูครั้งเดียว ดูบ่อยๆ ดูเยอะๆ เราจะได้เข้าใจได้เยอะเข้าใจได้เก่งนะคะ เราจะได้เก่งขึ้น อ่า หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทำกันบ้านกันด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ